สวัสดีครับพบกับไทยสามเหลี่ยมออโต้อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ไทยก็จะพามาดูรถสวยๆเข้าใหม่กันอีกแล้วนะครับนะวันนี้จะเป็นรถเก๋ง4 ประตูอเนกประสงค์นะครับนะคันนี้ไม่เกิน 7 ที่นั่งสวยๆแบบนี้เลยนี่คันนี้นะครับเป็นเจ้า Honda Jazz 1.5 SV นะครับปี 2014 คันนี้นะครับอยากบอกว่าเลขไมล์วิ่งแค่ 80,000 กิโลนะครับ 80,000 กิโลแล้วตัวหน้านะครับไม่มีการชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับถ้ามีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้กับไมล์เราสามารถให้ลูกค้านำรถมาคืนได้เลยเราซื้อคืนเต็มราคานะครับการันตีเลยเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันนิดนึงนะครับ นี่ตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องVTEC เดิมๆนะครับ4สูบนะลูกค้านะเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับตัวนี้แต้มเดิม mark สีจุดเดิมทุกอย่างนะครับไม่มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดแผ่นกันร้อนตัวนี้นะครับลูกค้ายังอยู่ดีไม่มีการแกะแต่อย่างใดหรือว่าหลุดลอกแต่อย่างใดเรียกได้ว่าลูกค้าเก่าดูแลรถดีมากๆเลยนะครับนะมาดูตัวโฉมหน้ากันครับโฉมหน้าจะเป็น คาร์บอนเคลือบเงานะครับเขาเรียก Kevlar เคลือบเงานะครับตัวนี้สวยๆมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับไฟ LED นะครับแล้วก็ไฟ Daytime นะครับตามด้วยไฟ Running Light ด้านล่างนะครับสวยๆแบบนี้เลยทรงด้านข้างก็จะเป็น Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นทรงเขาเรียกทรงใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับนะนี่กุญแจนะครับกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับนี่ลูกค้าไม่ต้องเสียบกุญแจเข้าไปแต่อย่างใดเพราะไม่มีรูนะครับตัวนี้นะเพียงแค่คุณกดปุ่มตรงนี้ครับ นี่ครับคุณเปิดได้เลยทันทีนะครับนะนี่ด้านในก็จะเป็นทรงสวยๆแบบนี้เลยเงานะครับด้านเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนิดหนึ่งว่าด้านในมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับคันนี้ไปกันเลยนะ โอเค เราจะสตาร์ทคันนี้ให้ฟังกันนะครับว่า เสียงเขาเป็นยังไงบ้างนี่ด้านในนี่ถือว่าหรูหรากว้างขวางนะครับ ถึงแม้ตัวรถเขาจะดูเป็นทรงเล็กๆนะครับแต่ว่ากว้างมากๆเลยนะครับด้านในผมสูง180นะครับนั่งสบายมากๆคันนี้ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดูนะครับนะคันนี้เหยียบเบรกนะครับเป็นระบบ Engine Start นะครับไม่ต้องใช้กุญแจนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม สตาร์ทแล้วครับเป็นไงครับ นี่ดูหน้าปัดกันนิดนึงครับตัวนี้จะมีจอ7นิ้วมาให้แล้วเป็นจอดิจิตอลสามารถ touch screen ได้นะครับตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับสามารถปรับ auto ได้เลย นี่ครับ touch screen ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ถือว่าหรูหรามาเห่ามากเลยนะ นี่ตัวแอร์ก็มี4จุดนะครับตรงกลาง2ด้านข้าง2นะครับผมแล้วก็แอร์แบ็ก2จุดซ้ายขวานะด้านหน้าคนนั่งแล้วก็คนขับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนช่องวิดีโอ auto หรือว่ารับสายนะครับนี่วางสายหรือว่าต่อบลูทูธสั่งการด้วยเสียงก็ได้นะครับเรียกว่าได้ full option มากเลยแล้วก็มีระบบ Cruise Control ตรงนี้นะครับ Eco Sport เขาเรียกโหมด Econ นะครับก็คือโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองหน้าจอหน้าปัดเป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะครับคันนี้ไมล์วิ่งล่าสุด 86,144 กิโลเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าน้อยมากๆนะครับวิดีโอ AM FM iPod นะครับหรือว่าจะเป็นบลูทูธ HDMI สามารถต่อได้มาทั้งหมดเลยตัวเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT ครับสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็จะมีพอร์ตเขาเรียกพอร์ต USB ตรงนี้ สามารถเสียบ car charger ได้นะครับ แล้วก็มี USB 2 จุดนะครับ ตรงนี้เสียบได้เลยนะครับนะ แล้วก็จะมีที่พักแขนตรงกลางตัวนี้นะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยนี่สามารถเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ เช่นพวกบัตรพวกกระเป๋าเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ สวยๆ สามารถเก็บได้ทั้งหมดเลย ด้านหน้าก็เรียกได้ว่าไม่ได้บดบังทัศนวิสัยจนเกินไปนะครับ ด้านหน้าถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าไม่ได้ทำสูงเหมือนรถแบบว่า Fortuner หรือว่าพวกอะไรใหญ่ๆทั่วไปเนาะก็จะมองยากนิดนึงคันนี้ถือว่าโอเคตอบโจทย์เลยนะครับ ตัวฟิล์มก็ติดมาให้อย่างดีแล้วเป็นฟิล์มเดิมจากโรงงานอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับนะ โอเค ด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆเลยนะครับ สามารถพับเบาะลงได้นะครับนี่สไลด์ลงมาสามารถเก็บของได้นะครับ หรือว่าเก็บพวกสัมภาระชิ้นใหญ่ๆได้สบายๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะครับ เห็นอย่างนี้ราคาไม่แพงครับลูกค้า มือหนึ่งคันนี้นะครับ ขายอยู่ 800,000 กว่าบาทนะครับ800,000 กว่าบาทแต่เราไม่ขายครับนะ เราไม่ขาย 800,000นะครับ คันนี้นะครับลูกค้าถ้าลูกค้าเห็นจาก YouTube นะครับ แล้วโทรหาไทยที่เบอร์ 093-792-2016 ครับ คันนี้ครับผมจัดไปเลยนะครับลูกค้าเงินสดตัดโปรไม่รวมแบบผมจัดให้เลย 499,000 บาท จาก 800,000นะครับลูกค้า 499,000 บาทนะครับถูกจากมือหนึ่งถึง 400,000 บาทเลยนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถ add ไลน์ไทยได้ที่เบอร์ 093-792-2016 นะครับแต่คนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวว่าจะเซ็นไม่ได้ เรามีบริการฝากเซ็นทั่วประเทศนะครับรถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะครับนะแน่นอนเลยแล้วถ้าคุณจะเลือกซื้อรถนะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า เลือกพวกเราสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ไทยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ